สำหรับคลิปนี้นะครับเราจะนำเสนอที่ดิน1แปลงนะครับ เป็นที่ดินแปลงใหญ่นะครับ ประกอบไปด้วย โฉนด2ใบนะครับ อยู่ติดกันเลยนะครับ หน้าแปลงที่ดินของเราก็จะอยู่ติดกับถนนสาธารณะที่เป็นถนนคอนกรีตขนาด2ช่องทางการจราจรจะอยู่ติดกับเพื่อนบ้านไฟฟ้าประปาก็อยู่หน้าแปลงที่ดินเช่นกันนะครับ สวัสดีครับพบกันเช่นเคยครับกับผมวิทยาและทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเราจะนำเสนอที่ดิน1แปลงนะครับ เป็นที่ดินแปลงใหญ่นะครับ ประกอบไปด้วย โฉนด2ใบนะครับ อยู่ติดกันเลยนะครับ เป็นแปลงที่ดินที่อยู่ด้านซ้ายมือของผมนะครับ บริเวณที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ ก็คือบริเวณหน้าแปลงที่ดินนะครับ หน้าแปลงที่ดินของเราก็จะอยู่ติดกับถนนสาธารณะที่เป็นถนนคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับ ขนาด2ช่องทางการจราจร รถยนต์สามารถวิ่งสวนทางกันเข้ามายังแปลงที่ดินของเราได้นะครับ และหน้าแปลงของเรา จะอยู่ติดกับเพื่อนบ้านด้วยนะครับ มีเพื่อนบ้าน อยู่ด้านหน้าแปลงที่ดิน แล้วก็ไฟฟ้า ก็อยู่หน้าแปลงที่ดินแล้วนะครับ ส่วนประปาก็อยู่หน้าแปลงที่ดินเช่นกันนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับอยู่ในเขตพื้นที่ของบ้านหนองไอ้แหนบหมู่ที่ 8 ตำบลโนนประดู่อำเภอสีดา จังหวัดนครราชสีมานะครับ เป็นแปลงที่ดินแปลงใหญ่นะครับโฉนด2ใบนะครับ ใบละ5 ไร่ 3 งาน 16 ตารางวานะครับ รวมโฉนด 2 ใบนี้ก็เนื้อที่ก็จะรวมกันเป็นอยู่ที่ 11 ไร่ 2 งาน 32 ตารางวานะครับ เสนอขายยกแปลงเลยนะครับ ในราคาไร่ละ 200,000 บาทนะครับ ก็เบ็ดเสร็จก็จะใช้เงิน อยู่ประมาณ 2.3 ล้านนะครับ กับที่ดิน แปลงใหญ่แปลงนี้นะครับ เนื้อที่รวม 11 ไร่ 2 งาน 32 ตารางวานะครับ เป็นแปลงที่ดินที่ มีแนวเขตชัดเจนนะครับ มีหลักหมุดสีแดงๆนะครับ บริเวณฝั่งนู้นก็คือจุดเริ่มต้นของแนวเขตของเรานะครับ จะสังเกตเห็นได้จากหลักหมุดหลักเสาคอนกรีตสีแดงๆนะครับ มีหลักหมุดของกรมที่ดินอยู่บริเวณเสาคอนกรีตนะครับ หน้าแปลงของเราก็อยู่ติดกับถนนคอนกรีต ตรงบริเวณที่ผมยืนอยู่นี้นะครับ ก็มีความ กว้างของหน้าแปลงนะครับ อยู่ที่ประมาณ 146 เมตรเลยนะครับ และก็มีแนวลึกแนวยาวจากหน้าแปลงถึงท้ายแปลงอยู่ที่ประมาณ 148 เมตรนะครับ แปลงที่ดินของเราจะมี ความลึกต่ำกว่าถนนนะครับ ลงไปประมาณ 50-60 เซนติเมตรได้นะครับ เหมาะที่ทำเป็นบ้านพักอาศัยขุดลอกโคกหนองนานะครับ ขุดบ่อเลี้ยงปลานะครับ ขุดคลองรอบแล้วก็ปลูก พืชผลทางการเกษตรก็ได้นะครับ หรือจะทำเกษตรผสมผสานก็เหมาะมากๆครับแปลงนี้นะครับ บริเวณด้านท้ายแปลงของเราก็ มีสระสาธารณประโยชน์นะครับ เป็นสระของหมู่บ้านนะครับ มีเนื้อที่ของสระอยู่ที่ประมาณ 24 ไร่เลยนะครับ เป็นสระขนาดใหญ่นะครับ เป็นสระสาธารณประโยชน์นะครับ อยู่ติดกับท้ายแปลงเลยนะครับ รูปแปลงนะครับ เป็นรูปสี่เหลี่ยมสวยงามมากๆเลยนะครับสองแปลงอยู่ติดกันนะครับ ท่านสามารถรับชมได้จากภาพถ่ายมุมสูงอีกทางหนึ่งนะครับ ที่ทางทีมงานของเราได้ บินโดรนแล้วก็ถ่ายทำไว้ให้ ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ จะมีเส้นสีแดงๆ ตีเส้นสีแดงๆไว้ให้ท่านรับชมเรียบร้อยเลยนะครับ รูปแปลงนะครับ ลักษณะของดินภายในนะครับ เป็นดินร่วนปนทรายนะครับ ดินร่วนปนทรายที่สามารถเพาะปลูก พืชผลทางเกษตรจะงอกงามได้ดีเลยนะครับ บริเวณพื้นที่ตรงนี้ เจ้าของเดิมนะครับ ได้ปลูกข้าวไว้นะครับ ปลูกข้าวไว้ปีที่แล้วปลูกข้าวไว้ ตอนนี้เจ้าของเดิมได้ทำการเคลียร์ริ่งนะครับ ให้เห็นแนวเขตที่ชัดเจน ดันคันนา เก็บคันนาครับให้เป็นผืนเดียวกันเลยนะครับ แบ่งเป็นล็อกตามรูปแปลงของโฉนดนะครับเป็น2แปลงนะครับ ขอย้ำอีกครั้งนะครับว่าที่ดินแปลงนี้นะครับ มีเอกสารสิทธิ์นะครับ เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับ เนื้อที่รวมอยู่ที่ 11 ไร่ 2 งาน 32 ตารางวานะครับโฉนดมีอยู่ 2 ใบใบละ 5 ไร่ 3 งาน 16 ตารางวานะครับ ก็รวมเป็น 11 ไร่ 2 งาน 32 ตารางวานะครับ อยู่ในเขตพื้นที่ของบ้านหนองอ้ายแหนบ หมู่ที่ 8 ตำบลโนนประดู่ อำเภอศรีดา จังหวัดนครราชสีมานะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับอยู่ห่างจากตัว ถนนหมายเลข 2นะครับซึ่งเป็นถนนมิตรภาพนะครับมิตรภาพขอนแก่นนะครับ ห่างถนนมิตรภาพสาย 2 มาเพียงแค่ 2 กิโลเมตรนะครับแล้วก็จะอยู่ห่างจากตัวถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 202 นะครับจากสีดาไปบัวใหญ่นะครับแปลงที่ดินของเราก็จะอยู่ห่างจากถนนหมายเลข 202 มาเพียงประมาณแค่ 3 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับการเดินทางมายังแปลงที่ดินมีถนนลาดยางนะครับเลี้ยวลงมาจะเป็นถนนลาดยางสีดำนะครับลงมาแล้วก็มาต่อด้วยถนนคอนกรีตก็ถึงหน้าแปลงที่ดินของเรานะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับอยู่ห่างจากตัวอำเภอ สีดามาประมาณแค่ 9 กิโลเมตรนะครับแล้วก็จะอยู่ห่างจากตัวอำเภอบัวใหญ่ของจังหวัดนครราชสีมามาประมาณ 12 กิโลเมตรนะครับ และจะอยู่ห่างจากตัวเมืองโคราชนะครับมาประมาณ 75 กิโลเมตรนะครับเพราะว่า ตัวอำเภอสีดาเนี่ยของเราจะอยู่ค่อนๆมาทาง ตัวของอำเภอพลของจังหวัดขอนแก่นหน่อยนะครับจะอยู่ห่างโคราชมาประมาณ 75 กิโลเมตรนะครับแล้วก็ห่างจากตัวกรุงเทพมหานครประมาณ 315 กิโลเมตรนะครับพื้นที่บริเวณนี้ไม่มีประวัติน้ำท่วมนะครับ เป็นพื้นที่ที่สูงนะครับอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลถึง 160 เมตรเลยนะครับ สำหรับท่านใดที่อยากจะเดินทางมาชมที่ดินแปลงนี้นะครับ สามารถเดินทางมาด้วยตนเองก็ได้นะครับตามพิกัด เราจะแนบพิกัด ปักหมุดของตำแหน่งที่ดินไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับหรือท่านจะ โทรศัพท์มาสอบถามก็ได้นะครับที่หมายเลขโทรศัพท์ 0814133164 นะครับหรือจะแอดไลน์เพื่อนๆมาเพื่อขอดูเกี่ยวกับโฉนดนะครับที่ทาง ID Line นะครับ @pakin999 นะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะครับสะกดด้วยแอดแล้วก็ pakin999 นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมนะครับก็ขอฝากแปลงที่ดินแปลงนี้ไว้ด้วยนะครับ ผมและทีมงานก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อๆไปนะครับสวัสดีครับ